แล้วเมื่อคืนนี่แม่โมอยู่บ่
ก็พามันหนีออกจากบ้านก็กระยานผัวมานำอีกอ่ะพ่อกลับเข้าไปบ้านอาไปเอาผ้า
ตรงหัวมันด้วย
ทีนี้ขาเขาไปโดนแก้วน้ำ หนูก็ลุกมาดูเขาบอกเขาถามว่าอะไรหนูก็บอกว่าแก้วน้ำมันหกโดนใส่โดนปลั๊กไฟ เขาก็บอกว่ามีปัญหาอะไรไหมหนูก็บอกว่าไม่มีแค่ขาไปโดนแก้วน้ำมันก็มันก็เตะเข้าก่อนแล้วมันก็มันก็ทุบที่ท้อง แล้วพักมันตีเข้าที่หน้าทีนี้หนูลุกมาหนูจะจับลูก มันก็เลยกำลังจะฟ้ามีดหนูก็เลยวิ่งมาหาแม่ มันก็เลยตามออกมา หนูอยู่กับแม่มันก็จะเอาจอบตีเลย
ลูกเรากี่เดือน
สี่เดือนจ้ะ
โดนทำร้ายที่ไหนเนาะ
โดนที่หัวที่ตัวแล้วก็ที่หน้า
ไปหาหมอแล้วใช่ไหม
ไปแล้วไปตรวจร่างกายแล้วหมอบอกว่าไม่เป็นอะไร
หมอเขาว่ายังไง ไม่เป็นอะไร
ใช่แต่ว่าถ้าถ้าเด็กซึมหรือว่าเป็นยังไงให้รีบไปหาเขา
แกสั่นแกผัวมันบอก
อือฮึ ทะเลาะกันบ่อย
บ่อยตั้งแต่เข้าไปอยู่บ้านแม่มันทำหนูทุกวันเลย
ทำไมถึงทะเลาะกันแทบทุกวัน
มันไม่มีสาเหตุพี่มันคิดมันว่าแต่หนูผิดผิดผิดอย่างเดียว ทำอะไรให้ก็ผิดพูดอะไรก็ผิดคือมันถูกอย่างเดียว
คิดแต่นอกว่ามีเงินซื้อยาดูด ว่าไปตรงๆโลดแล้วมันคนติดยา
ผิดหมดทุกอย่าง มีดมันก็พกติดตัวขู่หนูไว้ตลอดเวลา
จริงไหมที่ว่าแฟนเราติด
ใช่ติดยา
เออติดมานี่จะปีมาแล้ว
เราแน่ใจ เราเห็นไหมเห็น
เห็นหนูเห็นอยู่ตลอดแหละขนาดมันไปข้างนอกมันยังหนูไปเลย
จากนี้ไปเราจะทำยังไง
ไม่เอาแล้วไม่กลับไปแล้ว
มันจริง
เห็นบอกว่ากำลังจะไปแจ้งความกับตำรวจ
ไปแจ้งแล้ว
ไปแจ้งแล้ว
แจ้งแล้วที่โรงพักแล้วก็ไปตรวจร่างกายทีนี้
ตำรวจเขาว่ายังไง
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ ออกหมายจับมันแต่ว่าน้องคนหนึ่งที่อยู่ที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าถ้าตำรวจไม่ดำเนินการเดี๋ยวเขาจะให้กรมปกครองพื้นที่อ่ะ
เห็นบอกว่าเมื่อวานไปแจ้งตำรวจ
หนูไปแจ้งตำรวจนาคำ
อ่าแล้วตำรวจเขาว่าไง
ตำรวจเขาไม่ได้อยู่เวร
อ่า
ทีนี้หนูไปหาตำรวจบ้านตำรวจบ้านก็ช่วยอะไรไม่ได้
กดเขาไหมอืม กดเขาไหมลูก
โกรธ ที่มันทำลูกหนูมันมันเอาลูกหนูมามันบอกมันเลี้ยงได้
อืม
แต่มันทำกับลูกหนูยังไงยังไงเลี้ยงลูกหนูไม่ตาย
อืม
มันทั้งบีบคอทั้งตบเอาน้ำสาดใส่ลูกหนูอ่ะเขาเห็นกันน่ะ
อืม
อามาบอกหนูว่ามันฆ่าลูกหนูแล้ว
บ่อยมาก
เช้าถึงเย็น
เอะอะตบเอะอะตบนิดหน่อยก็ตบ
อืม
หนูพูดขึ้นมาบอกว่าไม่ใช่เรื่องของมึงอย่ามายุ่ง
อืม
มันพูดแค่นี้ตั้งแต่นั้นมาหนูก็ไม่พูด
อืม
เมื่อวานหนูไปทำงานหนูไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แม่แกอยู่
อืม
แกโทรไปบอกว่าทางเนี้ย ตีกัน
ครับ
แล้วมันจะฆ่าลูกมัน
แม่ก็บ่ฮู้ดอกว่าเขาทะเลาะกันเขาเห็นเขากินข้าวเว้นแต่เขาก็นอนนำกันในห้อง
อืม อืม
เออจักบ่ายสอง อีนี่แล่นออกมาแม่มันตีหนูหนูทนไม่ไหวแล้ว
อืม
พ่อออกมาแม่กอดมันขวาด้ามบักจอบน่ะสิมา
อืม